ไพ่พระราชา
ใครได้ภาษาอังกฤษกิน รอบวง พร้อม 1 2 3ไป
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับนุ๊กธนดลและก็ช่องธนดล Channel วันนี้ยินดีต้อนรับซอยตันครับผม
พวกเราซุ่มซอยตันแล้วซุ่มเจ้าเป็นไผ
บลูบลูบลู วันนี้จะพาทุกคนมาเล่นเกมครับผม
ครับ
นานๆทีได้เจอกับซอยตัน เราไม่ได้เจอกันหลายปีมาก
โอ้หลายปีโอ้ทุกวันนี้ผมได้ข่าวว่าพี่เป็นมหาเศรษฐีแล้ว
เป็นมหาเศรษฐีแล้วครับ
วันนี้มาเจอกันทั้งทีเราก็จะคนละ20,000
วันนี้ที่เห็นพวกเรามีไพ่อยู่ตรงนี้นะครับ ผมไม่ได้ที่จะสนับสนุนเยาวชน หรือน้องๆหนูๆมาเล่นการพนันนะครับ อันนี้คือเราเอามาเล่นเกมนะฮะนี่แล้วก็มีพวกพ็อปต่างๆ มีแก้วต่างๆนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรพวกคุณรู้ไหม
ไม่เลย
ผมก็ไม่รู้
รายการไม่รู้แล้ว
เราจะมาเล่น เกมไพ่พระราชา
ไพ่พระราชา
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกก่อนครับว่าเกมเนี้ยผมไปเห็นพี่ๆโอฮาน่าเขาเล่น
ไอดอลพวกผมเลยโอฮาน่า
ผมได้มีโอกาสไปออกรายการกับพี่ๆโอฮาน่าแล้วผมได้ไปเล่นเกมไพ่แบบนี้แหละแต่ไม่ใช่เกมแบบนี้ แต่เป็นเกมไพ่เหมือนกันผมก็เลยรู้สึกว่า ชอบคุณคิดว่าคุณจะชนะไหมเอาคุณโจ
โอ้ยประเภทเกมนี่พวกเราเล่นมาครับ
คุณมาร์คคุณคิดว่าคุณจะชนะไหมครับ
ต้องชนะอยู่แล้ว
ชนะ
มันแน่นอนอยู่แล้วครับ
นี่รู้แล้วโอเคครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวให้ทางทีมงานเราอธิบายกติกา
เข้าใจกติกากันแล้วใช่ไหมโอเคเราจะผสมเครื่องดื่มก่อนนะครับผมเครื่องดื่มเราผสมเรียบร้อยเป็นน้ำผลไม้
เฮ้ยนี่มาเรียบร้อย
พิเศษดูสีซะก่อนโอ้โห
น้ำอัญชันหรือเปล่า
กูไม่เชื่อ
เชิญพี่ยาครับตักเครื่องดื่มให้ทุกคน
ก่อนอื่นที่จะตักเครื่องดื่มนะครับต้องขอบพระคุณนะครับครีมริสที่เป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนให้กับเราด้วย
กินง่ายมาก
ทั้งครีมริสและเซรั่มริสนะครับเร็วๆนี้แน่นอนครับผมใครอยากจะหน้าใสหน้าขาวหน้าผ่องใสเหมือนตูดเด็กไม่มีตีนกาไม่มีริ้วรอยต้องใช้ครีมริสรอติดตามนุ๊กโดนเลยนะครับว่าจะขายวันไหนครับ
ถูกต้องครับโอ้โหมา
ครีมริสของเรานี่
เขาเห็นตลอดอ่ะดิ
รอบที่หนึ่งนะครับใครได้แต้มน้อยที่สุด จะได้กิน น้ำมะเขือเทศ
อ้าว
ไม่ใช่อันนี้
เฮ้ย
โอ้ย
อ้าว
สูงสุดอ่ะ
อ้าวอ้าว
โอ้ย
เฮ้ย
มึงอีกวันนึง
เฮ้ย
สิเบิร์ดสิเบิร์ด อ้าว
อ้วกไม่ได้ด้วยอ้วกกินใหม่
โจตัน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 โจ โจตัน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 
สุดยอด
เขาบอกว่ากิน มะเขือเทศแล้วผิวขาวผมไม่
คือผมจะบอกให้นะครับ กินมะเขือเทศนี่ผิวขาวก็จริง แต่มันกินยากมากมาย
ใช่
ถ้าอยากผิวขาว โดยที่ไม่ต้องแพ้เลยครีมลิเสื้อผม
เอาตัวอย่างเดียวอะ
รับรองว่า
นี่ตลอด
สุดยอด
โอเค รอบที่สองใครได้เค คนซ้ายมือเคกิน
1 2 3
มีเคไหม
10
อุ้ย ไม่มี
ไม่รู้ไม่รู้
รอดที่ผ่าน
ครับ
ต่อไปคือ ใครได้เอ็ดคนขวาสุดกิน รับจบ
ไอ้เกมนี้เนี่ยมัน ลงโทษผมนี่หว่า
1 2 3
เฮ้ย เต็มที่เต็มที่
รับจบ
กินขนาดก็กี่ตะลึนอ่ะขี่ทั้งหน่อยอ่ะ โอ้เขา
อย่ามา
เขาเว้นพยาธิไว้นะครับเขาไปกินพยาธิเขาไปกินพยาธิ เขาไปกินพยาธิ ขอโทษครับ
เติมครับรอบที่สี่ ใครได้แต้มมากสุด ทาแป้งคนแต้มน้อยที่สุด
ตัวเลย
พร้อมแล้วเปิดมา
เชียร์ เอ้ยกูรอดเลย
ว้าว
กูไม่ไหน
เล่นมา
โอ้ย
เจ้ามาเลย
หน้าเจ้าสีได้ขาว
โอเค
1 2 3
กูเป็นอีหยังก็เปลี่ยนกระโดด
รอบที่ห้า ใครได้น้อยกว่าเลขห้ากินครับ
1 2 3
มาอีกแล้วครับ
รอดครับ
รอด
พร้อม ใครได้มากกว่าเอ็ด กิน
เอา1 2 3
โอ้ยเฮ้ยจ็อกเกอร์ว่ะ
จ็อกเกอร์กินสอง
สามเลย เป็นสามแก้ว
ทุกคนเชิญ
จ็อกเกอร์ไปแล้ว
แค่สองแค่สองกินสอง
โอ้แก้วนี่เต็ม ไปนะ
อร่อยอร่อย
โอ้อร่อย
น้ำอร่อยไหม
อร่อยอยู่พี่
น้ำอร่อยแต่ว่า texture ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
รอบที่7ใครได้มากกว่า5กินและทาแป้งเย็นให้คนซ้ายมือ
1
2
2
3
มากกว่า5ไหมอุ้ย
ไม่เสีย
รอด
ทาแป้งตรงไหนครับ
ในกางเกง
มันสุด
ในกางเกงตรงไหนก็ได้จะหน้าหรือหลัง
ในกางเกง
เอาหลังดีกว่าปะ
โอ้สารอดละแม่
ดวงดากไหมบะดากไหม
โอ้ย
เอา ลงไปลงไป
เจ้าชากุย
อยากหนาหรือหลังครับ
เอาดัก เอามาหันตัวไหนให้กล้องด้วย
เอาเร็ว
ตัวน้ำ
เบาเบาเฮ้ยเบาออฟมึงเบาดิเฮ้ยมึงอยู่นิ่งๆดิดักกู
มึงท่านท่าด่าเขาอยู่บอกพ่อมี
รอบต่อไปรอบที่8
ครับ
ใครได้น้อยกว่า7กินเบิ้ล2แก้ว
โอ้ย
1 2 3
ว้าว ออฟนุกรอด
โอ้ย
2แก้วไป
ไม่โดดสักทีเลยนะ
รอบที่9ใครได้น้อยกว่า10ทาแป้งที่ไข่ และกิน1แก้ว
โอ้
1 2 3
อ้าวโอ้โห
โอ้ยรอบนี้
จบเอามึงทาสองครั้งอ่ะ มึงทาสองครั้งอ่ะ
โจ
มันเย็นแท้ดิวะเย็นแท้ตัว เรียบร้อยเด้อ
ตรงปากความดิ
รอบนี้ใครไม่ได้เอ็ดกิน
มือไวนะเนี่ย
1 2 3
ไว้แหลมๆมาไว้แหลม
กินรอบวง
รอบวงเลย
อันนี้รอบสุดท้าย finale
Finale
ใครได้ภาษาอังกฤษกิน รอบวง ทาแป้งใส่ไข่ด้วยพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
พร้อม 1 2 3ไป ไอ้นั่นเหรอไม่ยอมเพียง
เรียบร้อย
ยัง มึงกินก่อน
เอา2 3เนาะโอเค
2 3 2 3 2 3
กินรอบวง
กินคือกินของมูรอบวงถึงแล้วแป้งมาโอ้
โอ้ยแม่งเอ้ย
ทาตรงไหนก็ได้ที่อยากทา
เฮ้ยแต่ตอนล่างกูไปเข้าน้ำเปียกนะมึงโอ้ดังฟิวเลย
ดัก
แม่ง มันไหลมันเป็นผงอ่ะแล้วมันค่อยๆเขย่า เฮ้ยไอตัวนี้เรามาด้วยกัน
กินก่อนจังท่า
เราเมื่อกี้ตูดเปียกด้วยมันเย็นดื้อมาเลย
กูไหลเขาไข่กูเบิด
น้ำมะเขือเทศ
ชน
อย่าพึ่ง
เอาเข้าไปก่อน
มันเร่งอ่ะ
อย่าฟาว อย่าฝ่าอย่าฝ่า ผมจะรู้
มีไข่บุก มีไข่บุก
ไอ้หัก
เฮ้ย กินไป
ไปคลิปไปคลิป
กูเย็นดัก ถ้าชอบรายการแบบนี้ถ้าชอบการเล่นแบบนี้ถ้าทุกคนชอบ
ชอบชอบชอบ
แต่กูไม่ชอบ กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วคอมเมนต์มาอยากให้เราทำอะไรนะครับวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณตันครับขอบคุณครับ
Love you
อู้แสบดักวะ อู้แสบดัก
เราต้องไปเปลี่ยนกางเกงใน
นี่